พี่หยวกแค่บาท
โอ้
จังซี่ละเท่ามาเอาหัวตะหน่อยมันเป็นจังซี่ละ
เสียแอล
เอวกันเสีย
อืม
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดี
เอ้าสวดเพราะว่า
สวัสดี
นี่ว่าว่าสวัสดี
คุณยายยงนะคะ
จ้า
ขอคุณหมอสอบประวัติเล็กน้อยนะคะ คุณยาย
จ้า
คุณยายอยู่บ้านอะไรคะ
อยู่บ้านไหม
อ้าวโอ้ยยังอ่ะ
ว่าได้อยู่บ้านคอนจีดคือเพิ่นดอกว่ามีเงิน
โอ้ยโมเมนต์จังสาร หมอเพิ่นถามว่าคุณยายยงอยู่หมู่บ้านอะไรชื่อว่าหมู่บ้านอะไร
ค่ะ
โอ้ ขันพูดดีๆจังสิกันสิอยู่หน้าแกนี่ละ
อืมน่าแก่
บังตาแดงใจบ้ายน่ะเนาะ สุดแดงนี่มันแย่งผัวคน
อ๋อ
แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่คะยาย บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ตายกำนันตู่ไปใช้เนาะวันนี้เนาะ
เดี๋ยวก็ถามหากำนันมาบ้านนี้
เล่าหูจักเลขที่บ้านเนาะ โอ้บ้านเลขที่สี่สี่
สี่สี่
ค่ะ
จ้า อืมทับสี่
ทับสี่
ค่ะ
โอ้เลขสวยเว้ย
อืม
หมู่สี่
หมู่สี่
ซอยสี่
สอง
เอา โอ้ยก็จักว่าบ้านอีหยังนี่แก
อืม
เอ้า กับบ้านนายแก่นี่แหละเขามา
เฮ้ย โอ้ โอ้
บ้านมาแขนเขาตอกสัวหลาย
แล้วคุณยายยงเป็นอะไรมาคะ
เป็นคนมา
เอา เข้าใจกันว่าอยู่
โอ้ยมันเป็นทั้งสั้นตัวยาย คุณหมอถามว่าคุณยายยงนี่อยู่บ้านเนี่ยมีอาการหยังบ่มีอาการเจ็บบ่ปวดบ่
อืม
อาทิเช่นว่าปวดหัวบ่
ปวด
ปวดฟันบ่
ปวด
ปวดแขนบ่
ปวด
ปวดแอวบ่
ปวดแอวนี่ปวดนี่นี่นี่ปวด
เออแอวปวดแล้วท้องปวดบ่
ปวด
ปวดขาบ่
ปวด
รวมแล้วแปดปวด
อ๋อ โรคละสามสิบบาทค่ะยาย
อืมโรคละสามสิบบาท
ปวดแต่เงียวดอก
อ้าว
เช่าแล้วปวดแต่เงียว
เอ้ามันนึกว่าปวดขา
เช่าแล้ว มันหลายลูกปวด ขาก็เช่าแล้วย่างให้เบิ่งก็ได้นี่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 
โอ้ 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 เพราะว่าโรคละสามสิบบาทมันหลายโรคเลยปวดที่เหี่ยวอ่ะ โอ้ยันเสียเงิน
<laughs>
แล้วคุณยายยงมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
ผิดอยู่จ้ะ
เป็นอะไรเหรอ
คันจ้ะ
แล้วคุณยายยงคันตรงไหนคะ
คันตรงไหนต้องบอกหมอ
ใช่ บอกคุณหมอมาเลยนะ จะได้จัดยาถูกค่ะ
ว่าจะ ไอหมอเนาะ
บ่อายแล้วบอกไปเลยมันจะได้นั่น
ขั้นอยู่ อีมีหน้านี่ละ
มันอยู่หม่องไหนอีมีหน้าเนี่ย
เอามันอยู่แบบอิติปิโสนั่นละ
โอ้ย
ซอที่แตกขึ้นอย่างนั้น
โอ้ย
หันว่าได้อยู่ได้นอนหมอ หันบ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์
เออ
นั่นไว้ว่าขั้นอีกเหรอ
โอ้ย
อ้าวอียงมึงอย่าไปเกลาต่อหน้าหมอมันน่าเกลียด
เอามึงมาให้กูเกามึงสิกูห่าวดีหมอ
โอ้
โอ้ยแห้งหนักอย่าแห้งโอ้ย
โอ้ย ไม่สั่งไม่มีเสียนแน่เนาะ
ยังว่า
ขั้นอุบาทอุพาโล เมื่อเช้าในอีสานมาจากหันตาเศร้าเศร้ากำลังสิโจเข่าใส่บาตรให้หลวงพ่อ
อืม อืม
ขั้นงินงินขึ้นมา หันจีเก่ากับหลวงพ่อกับเหลียวบ้างเนาะ
อืม
ใจให้แล้วก็ยิกเอาแล้วยิกเอายิก
โอ้
มันบ่แม่นอีกแล้วกูเบิ่งอยู่นี่มันถอนขนหนูคักๆนี่แหละ
เอาแต่แม่มันสิบบาทเถอะเพราะมันของแม่กูดอก
เออ
แล้วคุณยายยงจะให้หมอทำยังไงคะ
เบิ้งไข่แน่หมอ มันยังจะขั้นอุอาจ
เขาจะให้หมอ จะให้หมอตรวจให้
จ้า
อ๋อ
ผู้ชายหนีไก่ๆอย่ามาเบิ้ง
อ๋อบ่เบิ่งดอก
แต่ว่าคุณยายยงใส่กางเกงมานะคะ ไม่สะดวกแล้วค่ะ
แกออกก็ได้ตัวหมอ
แล้วมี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 ผ้ามาเปลี่ยนไหมล่ะ
นี่ตัว
เออเปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนผ้าก่อนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซอรี่
ฮะ
อียงมาสิตรวจยังก่อ
เขาเรียกว่าตรวจภายใน
ตรวจภายใน
ค่ะ
ตรวจภายใน
เนี่ย เอามันบ่อยากอายจี
อายให้หยังมันถึกแล้วจึงยายยงเนี่ยมันถึกแล้ว
ตา
เขาไปหาหมอหมอถามเขาต้องตอบตามตรง
เออ เออ
อาการไข้ของคนเขาเนี่ยจังไข่เนี่ยมันมีหลายอย่างดิได้ฝ่าย
เออ
ค่ะ
ไข่บางที่ที่มีปวดหัว
แม่น
บางที่ที่มีน้ำมูก
อืม
บางที่ที่ไข่ยังมือเศร้าบางบางที่ที่ไข่ยังมือแรงบางที่จะปวดตามตัวเขาต้องบอกคุณหมอไปว่าไข่แบบนี้คุณหมอเพื่อจังที่จ่ายยาถือ
เออ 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 เออบอก บอกอาการตามที่เจ้าของเป็น
อืม
ต้องเล่าอาการอย่างละเอียด
ก็สิได้จับยาถือสิได้วิเคราะห์ถือ
เจ้าเจ้าเคยเห็นบ่บางคนไปถอนแขว
ค่ะ
อืม
อ่ะหมอถามว่าปวดเล่มไหนล่ะยายปวดเล่มนี่เล่มนี่เล่มนี่หมอถอดออกให้มาหอดบัตรยังปวดอยู่แสดงว่าพิษทิศอ้าว
เออ เออเออ เออเออ
โอ
ไม่ยังกันเนี่ย
มันก็ถอ้ดทับถอดแน่แท้สัน
ย
โอ้ย
ว้าย
โอ้
ว้าย
โอ้ย
ปวดครับ
มันบ่แม่นยาดม
ไอ้
อืม
โอ้ยกูกับเบิ้งพิสูจน์ของกูละเว้ย
เสร็จแล้วนะคะ
จ้า
ถ้าอย่างนั้นคุณยายยงนอนลงเลยค่ะ
ฮะ
นอนลงค่ะ
นอนลง
อืม
ค่ะ
ใส่ละลง
จะโอ้ย
นอนลงบ่ได้นอนกะลง
อืม
แล้วก็ได้นอนหรอก
ถามหาลง
ขอโทษนะหมอ
พุ่นอยู่วัดพุ่นทั้งหลายตัวลง
ว่าได้อาบน้ำ
โอ้ย
โอ้ยเหม็นแล้วเนาะ
อืม
โอ้กูยันหมอล่าออกดูเรื่องมึง
นอนลง ฝ่าเขาอดเอาเด้อหมู
นอน
จ้
เออ
หมอเพิ่นละเอียด
าโลด เหม็น
เอาตามใจหมอ
ตรวจนึกอ้าว ตรวจภายในเลยเอาขามัดกันไม่บาดเนี่ย
อยากอายเนาะ
โอ้ย
คุณยาย
จ้าเหรอ
คุณยายนอนแบบนี้คุณหมอตรวจไม่ได้นะคะ
เอา
นอนใหม่ค่ะ
นอนหงายนอนหงาย
ใช่นอนหงายนะคะ
เฮ้อหงายจี
อืม
เอาขันเอา
โอ้ย
แน่
อ้าว
มันสิแล้ว
นอนหงายยังบอกขามัดกันไหมไปตรวจได้ป่ะบ่
เดี๋ยวคุณหมออีสานจัดการมันเอง
พูดว่าเนี่ย
เออบอกมัน
อีหามึงเอ้ย ตรวจภายในภายในเสียวขาหนีบกันได้มาสิตรวจได้ที่ภายในนั้น
หมอพันเห็นอยู่ตัวพันหูจักตัวอีปอบ
เอ อบ่หูจักมึงตั้งปึกเนาะ ปึกขาบเนาะนอนทำไม
ท่าไหนอีปอบ
นอนทามึงนอนกับผัวมึงนั่น
เออ
สร้างปึกหลายก็ได้
เออมึงจะดีตรวจได้
นอนกับผัวกู
อืม
เอากันละ
โอ้ย
แน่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 อีหมด
ตามบายรถหมอ
หมดเอาเอาอีไฟ ไฟ
ฮะ
หมอบลง
หมอไปยัง
เขาเจ้าสิยิงปืนไงแล้วฮะน่ะ บ่เห็นติปากกระบอกดำปื้อปื้อนี่
โอ้ย
หาเอ้ย
มึงอย่าตัวกูว่าแม่นยิงปืนไงมึงมานี่มานี่
ไม่หังอ่ะ
เอามา
กูสิพาเล่นกีฬา
เอา
เอากีฬาอะไรเฮ้ย
กูสิพาเที่ยงอันกูสิพาเที่ยงสนุก
เอา ห่วยห่วย เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าฟ้าว
แทงเลยวะ
อย่าฟ้าวแทง
เนี่ย
ให้ลูกมันนิ่งก่อน
อ๋อทำไมมันติดชิงแท้
จังหวะ เล่นดีๆนะ
กิน เดี๋ยวก็กินสีหรือกินแดง
กินสีกินสี
สีแดง
เอาสีดำแต้มจังหลาย
โอ้ดำกินบ่ได้มันกันสนุกดีดี
โอ้ย
ตีกันอ่อนตอนเลย
แต่มันสิได้แท่งง่ายว่าเดี๋ยวนี้กูสิได้เรียนน้ำ
เอาแล้วนะ
เอาเลยชัวร์ ว้าว
ไม่เห็นอย่างนี้ฝ่าย
แข่งสนุก
สนุกแม่มันติผู้จักลูกโบลิ่งกูติ
โอ้
ใช่แล้วหมอ
คุณยาย
จ้าเหรอ
คือว่าคุณหมอไม่ได้เอาเครื่องมือมาด้วยนะคะ
เห็นจากไหนครับหมอ
ไปตรวจที่อนามัยดีกว่านะคะ
ที่ขออยากแก้ขั้นเนี่ยครับ
ค่ะ
เอายายังดีเหรอ
อย่ามอง
ยามอง
จ้า
เอามันจะบ่แสบไปยังตี
แสบกระช่างแม่มัน
เอาขนมมักแสบคือมึงคือบ่หักบักพริกดิบมันท่าโลด
มาพริกก็เป็นแนวท่าอีปอบมาพริกแนวกิน
เอาท่าจะกระกินก็ได้จ้ะ
คุณยายคนต่อไปนะครับ
คุณยายกระปุกลุกค่ะ
ยายกะปุกลุกนะครับ
ไปที่เขามากล้าฟ้าลูกเร็ว
เอ๊ะทำไมมาดัดตะคริวกูไว้เฮ้ยพวกนี้
ๆเอาเอา
ไป ป้า
ยังห่วงมากอยู่
เอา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 คือยางไก่หมอมา
เอาล่วงไปใส่บัตร
โอ้ย โอ้ย
ห่วย
ได้นอน
ที่หนึ่งให้เขาขอที่สองให้ฉันจะได้ไหม รบกวนเธอเกินไปหรือเปล่าละหมอ
อ้าว
ตายซะเนาะ
อีนี่มันเป็นประสาทตัวออกจากโรงพยาบาลบ้า มันเป็นบ้าเลยอะตัวคุณหมอ
อวดซะแล้วว่าเจ้าของแหลมม้วนซะนั่นน่ะ
อืม
ว่าได้หวัดได้หรอเห็นอันนี้นั่งลงมาคือธรรมะแต่กูก็ห้ำเลย
อานั่งกระชัง
แปลกบ้านแปลกเมืองกันแต่โตคนกับแปลกไปแห้งเลยไหม คนอย่างเมื่อผู้หน่อย
มันบ่ใหญ่
นั่น แต่มันอย่างจะบ่ใหญ่
มันน้อย
น้อยๆก็ไม่ลูก
หมาน้อยแต่คนหรืออันนึงป่านล้านมันกูเลย
นั่น อย่ามาหาตัว ตัวซ้ำนี่มันจะไงป่านล้านมันเป็นไปบ่ใจ
มันบ่เป็นไงป่านล้านมัน
มันเป็นยัง
กินมันน่ะคือล้านมันสิได้เลย
เฮ้ย
แฮ่แล้วมันปึกไว้เป็นข้อชกนะ
มาค่ะคุณหมอจะตรวจชีพจรหัวใจให้นะคะ
ตรวจเลยค่ะ
โอ้ย
เออ
เอาอีนี่มาไอเป็นตาว่ายั่งใจเหรอ
มันมึงสิไอหรือมึงสิหักอยู่
ตรวจก็ได้ละหมอมันไอเอือปวดคันคอ
คุณยายไอตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ไอบนหนึ่งหันละ
โอ้ยเอาบางหนึ่ง
ไม่ใช่คือว่าคุณยายเริ่มมีอาการไอเนี่ยค่ะตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ตั้งแต่ประจำความร้ายกับไอโรด
โอ้ไอ้เนี่ย
อ๋อคุณยายไออย่างนี้ทุกวันใช่ไหมคะ
จ้า
ไอประจำ
คุณหมอกลัวว่าคุณยายจะเป็นวัณโรคนะ
ฮะ
วัณโรคค่ะ
ยายเป็นวัณโรค
อืม
ค่ะ
แม่มันเป็นมือละโรคกู มันคือจะเป็นชั่วมือแต่เนาะ ตั้งแต่บ้านเมียเขาสองปีสามปียังเป็นโรคเรื่องเขาหาเงินกว่าว่าทันอยู่เท้า ไม่ใช่ไหนยายจะบ่ตายมืออื่นมืออื่นไม่รู้สัน
โอ้ยยายเจ้าเข้าใจผิด
จังไหนสันน่ะ
มันมันเป็นมือละโลกเป็นวันละโลกดิ
มันเป็นจังไหน
โอ้ยเขาเรียกว่าวันนะโลก
วันละโลก
เออ
โอ้บ่ได้เป็นมือละโลกมือละโลกดอกวันนี้
ค่ะ
บอ
โอ้ยเอาใจแล้วสันนะว่ามันจะเป็นมือแล้วมันก็สิหลายกันซะเนาะ
โอ้ยเจ้าสิบใส่สิบล้อมาปฏิมือหนึ่งมือหนึ่ง
ว่าสั้นแล้ว
วัณโรคนี่คืออาการไอเรื้อรังนะคะคุณยาย
โอ้
อืม
ยเนาะ
และอีกอย่างโรคนี้มันเป็นโรคระบาดนะคะ
เอ้ยยายเป็นโรคระบาดอีกแล้วบัดนี้
อืมโรคระบาด อืม
ค่ะ
โรคระบาด
อืม
เอ๊ะบัดอียงคือโรคละสามสิบบาทว่ะ
เออ
ยง เขาเอาน้ำกูโรคระบาดไหมหมอ
เอาเชี่ยวกันเดียว
เออ
โอ้ย
บัดเขาคือเอาน้ำมึงโรคละแพงแต่เฮ้ย
ต่อให้กูเนี่ยพี่นาง
เออบ้าไปอยากกูจะต้อยมึงได้ไม่อ่านนะ
กูว่า
โอ้ยอ่านเลย
โรคระบาดที่มันมันระบาดราคาเงินนี่
ฮะ
ระบาดคือขยายคือโรคติดต่อเห็นไหม
ค่ะ
ขยายไปหรอกวันที่
เออ
ว่ากะว่ามันย้ายจะปัวโรคระบาดมันก็ถึงจะเนาะ
โอ้ย
โอ้
วัณโรคเนี่ยสามารถติดต่อได้นะคะคุณยาย
เออมันเนี่ย
อืม
คุณยายมีข้อควรระวังนะ
เออ
เวลาไออ่ะต้องปิดปากด้วย
อืม
เอา
ต้องปิดปากเพราะว่าคันบ่ปิดปากมันจะไปติดต่อมันจะไปติดบืน
ใช
โอ้
่
อืม ต้องปิดปาก
โอ้ย เอ้า
อีห่ามึงเอ้ยปุ๊ก
อ้าว
ปิดปากเจ้าของนี่แม่สิไปปิดปากยังผู้อื่นอยู่นี่
ปิดปากกู
เออ
โอ้กูก็ว่ามันปิดปากหมอไปแล้ว
โอ้ยปิดปากผู้อื่นจะกะเกิดประโยชน์งานสวนสนุกคนหลายๆจะจะอัดปากปากไว้บนเนี่ย
ชักเดียวแล้วก็เป็นจ้อยๆกันปิดกันแล้วล่ะ
ไปไปไปหานั่งรอหารับยา
มันก็สร้างบ่เข้าใจแท้เดี๋ยวนี้
ฮะ
หมอว่ามียาเบียร์ที่กอกปากให้มันแล้วรถเป็นหยัง
มาตั้งแต่ย้ายไปนั่งไหนละบัดเนี่ย
รอรับยาตรงนั้นครับผม
ไม่พอให้ไปนั่งพุ่น
หมอมันจะไปติดปืน
เอออะไรมันนี่
เป็นสาวจนเฒ่า
ยังอีกบัดแม่
บ่มีไผเอาเป็นเมีย มีบ่าวสำน้อยมาเฟีย มาหาแล้วก็ไป
โอ้ มา น้อยน้อยๆจังสันก็มีลูกมีเต้าเนาะ
ง่วย
ลูกออกมาสิบ่เอาปะเท่ากับปั้นนี่บ่
เป็นตาฮักปั่นยังเลยเว้ย
ว่าจะว่ามันสิคืดยากแท้
ขึ้นยากยัง
สิหาเกิบใส่ให้ลูกมันใส่ละบาด
นั่น
เอาสิย่างงาง
เนี่ย
เอาเปียกบักทั่วดินนั่นให้มันใจ
บ้าแต่บ้านสูแต่พักกันใช้เปียกบางตัวยินแค่เกิบ
ดินน้อยเนาะ
คุณยายคนต่อไปเลยครับ
คุณยายมอดค่ะ
คุณยายมอด
หอดชิวละบาด
ไป
โอ้ย
โอ้ย
อะไร
อีห่าสัวมึงเอ้ย
เอ้า
ตดนาตดนา จนผมน่ะพากูปิวแว่อรด
ใครบอกมึงมานั่งไกลกูนะไป
เออ
หามึง
เนี่ยยังมาสีใจกูอีกอยู่
จมน้ำหนาผู้ใหญ่กูอยู่ดมซอยไหล
สวัสดีจากคุณตำรวจ
ว้าย
ลวงละบาด
คุณหมอค่ะ
คุณหมอคุณพยาบาลจะตัวเนาะ
ขอคุณหมอสอบถามเล็กน้อยนะคะ คุณยาย
ถามได้หลายก็ได้จ้ะหมอ
คุณยายมอดมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
เอาอีฉันผิดปกติตั้งแต่อีฉันลุกขึ้นมาแต่เด้หมอ
อ้าว เป็นยังไงยาย
เอากระโตดกูออกนั่นดิ
เอา
แล้วเวลาคุณยายรับประทานอาหารล่ะคะ มีอาการยังไงบ้าง
เวลายายรับประทานอาหารเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอิ่มๆดอกจ้า
อ้าว
แล้วเวลาขับถ่ายล่ะคะ คุณยาย
อืมเวลายายถ่ายก็จะเป็นก้อนคอลอแค่แลออกมา ที่นี่เวลายายเหี่ยวมันก็จะเป็นน้ำโจกออกมา จักยายเป็นอะไรนี่
เป็นบ้า
อาการอย่างนี้เนี่ยนะคะ แสดงว่าคุณยายมอดท้องร่วงค่ะ
ฮะ
ท้องร่วง
เอ้ากูตดแรงโผดนี้เฮ้ย
นี่
มึงกูไม่หนีตรงนี้
ยังมาหยัง เอา
กูหาของกูตกดิ
หาหยัง
หาหยังล่ะวันเนี่ย
ตรงไหนอีหนาลิงมึงลุก
ไปละ
อีผัวมึงเอ้ยปันไงขี้ตะลวกหาเขียดอรด
นั่งเขาเป็นคนเสาอยู่นี่
แต่ว่าหาอีหยัง
กูหาของกูหนูมึงไม่ได้ยินนี่หมอบอกนั่น
บอกอ่ะ
เขาบอกว่าทองกูร่วง
โอ้ย อีปึกแพนเป็นแจ้นสาร
บริการเป็นกันเอง
ขี้กูนี่
ต่อก่อนเขาอยู่
อันท้องมึงนี่มันเจ็บจ้อยๆจีดจีดบ่
อืม
ขี่มาหลอดปอดแปดบ่
อืม
เนี่ย
คันเป็นลักหน้านั่นเขาเอิ้นว่าท้องเสีย
อืม
ท้องร่วง
อืม
คุณยายคนต่อไป
ค่ะ
คุณยายฝ้ายแสนสวยค่ะ
ยายฝ้ายแสนสวย
ไป
นั่นจักว่าสวยตรงไหนหนาคือก็แมว
นั่นคือมัน
บ้านนอก เยอะแตะมูบ่เคยเข้าเมือง สร้าง
มึงอะไร
สวัสดีค่ะ
ปฏิโลก ห่วยบ่ใกล้ๆหมอมางามเท่
นี่ ผู้อื่นเขามาบ่เห็นว่าหยังเลย
ก็จักกันเนาะ จะทำอะไรให้ยายล่ะลูก
มาค่ะ หมอจะตรวจหัวใจให้นะคะ
ค่ะตรวจหัวใจนะจ๊ะ
จ้า
ตรวจหัวใจนะจ๊ะ โอ้ยมันมันไม่เคยถูกที่นะลูกตรวจตรงนี้เออตรงนี้ไม่ถูกที่เออตรงนี้ ตรงนี้นะจ๊ะ
โอ้ยกูย่านหมอหน้าออกอยู่เด้อมึง
ต้องหัวใจนะจ๊ะ นะจ๊ะ
นั่นนั่นนั่น
เจ้าเป็นหยังอยู่เนี่ย
หัวใจเต้น
โอ้ย
หัวใจคุณยายเต้นแรงมากนะคะ
จะไม่รู้เป็นไงอยู่ใกล้คุณหมอหัวใจเต้นตุ๊บๆเลยลูก
อ๋อแสดงว่าคุณยายเป็นความดันสูงค่ะ
จ้ายายเป็นความดันทุรังสูงนะลูก ไม่ใช่แต่ความดันสูงเท่านั้นนะ
เออ
ตอนนี้ความดันต่ำกำลังดันขึ้นมาเลยลูกดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมา
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ดันกระดันที่ซื้ออย่าเอามือโจกหลาก
เอ้าก็กองนุ้นกูเนาะ
โอ้ย
ยายตะกี้ตะกอนก็คือจังบ่ดันป่านนี่อยู่เนี่ย
ตกใจ
กระจักเรามาหาหมอมันหันปีน
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยเนาะ
ค่ะ คุณหมอจะตรวจตาให้นะคะ
ตรวจตา
จ้า แม่นวะเนาะว่ามันอยากโซบตาวะเนาะ
ดูสิ
มึงดูขี้ตาก็ได้หลายกิโล <laughs> อิ่มอีนี่เลย
กูไปเก็บตองก่อนเด้อ
เอาไหมอ่ะ
มุกชีตาอีนั่นก่อน
อ้าวมันไม่ใช่สมองควาย
โม่ไปโมกให้หลานมากินซะ
อ่าอืมคุณยายฝ้ายขาดสารอาหารนะคะ
ทานอาหารขาดนะ
ค่ะ
ขาดทานอาหารยายทำใจแล้วล่ะขนาดยายจื้นอ้วนยังเป็นโปลิโอเนาะ
ว้ายกูเป็นหน่อยนึงเนี่ย
อืม
ดูสิอืมทำไมคุณยายฝ้ายผอมจังเลยคะนี่
มันไม่อ้วนนะลูก
อืม
น้ำหนักเท่าไหร่คะ
เออยายไม่เคยชั่งเลยนะ ไม่เคยชั่งน้ำหนักเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ย
คุณหมอเอาตาชั่งมาด้วยนะคะ
เหรอคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันคุณยายถอดรองเท้าไปชั่งเลยค่ะ
ครับ ครับเข้าใจแล้วจ้ะ เข้าใจแล้วนะคะเข้าใจแล้ว ได้สี่ขีดพอดีค่ะ
สี่ขีด
อีหยังสี่ขีด
รองเท้าค่ะ
โอ้ยอีผากโคเล่ตับมึงโอ้ย
เอาอีนี่มาปล่อยไปแต่เครื่องในกูบ่นั่งที่นี่แม่
มึงก็ว่าจะมูปึก
ไม่ไง
หมอน่ะเขาบอกให้ถอดรองเท้าไว้ข้างล่าง
ค่ะ
อืม
เนี่ยอีน้อยๆจ้อยๆนี่คือง่อยตาช่าง
ก็เพราะว่าจังไหนเนาะคุณยายถอดรองเท้าไปซักหัวคือคุณซักโลดเลย
โอ้ย
อันนี้ก็บ่บอกยายละเอียดอื้ออื้ออื้อ
เอ้ยนี่นี่นี่
สร้างเว้ย
อย่าอย่าไปตีหน้าผากเขา
เหรอจะตีดากเลยจ้า
พอ
อ๋อยายก็อยากไปกินเขาละลูก
อ๋อเดี๋ยวคุณหมอจะจัดยาบำรุงร่างกายให้นะคะคุณยาย
แต่ยายไม่อยากได้ยาบำรุงร่างกายนะ
อ้าว
ยายอยากได้ยาบำรุงหัวใจนะ
เจ้าน้ำไผ่เยิน
เอากับคุณหมอนี่แหละเห็นหน้าคุณหมอแล้วไม่อยากไปไหนเลย อยากอยู่อยากจะอยู่ใกล้ๆ และอยากจะตดให้ดมสักครั้ง
โอ้ย
ให้ยายอยู่ด้วยกันนะ เดี๋ยวด้วยกันนะ เดี๋ยวจะมาจะมาจะ
โอ้ย
จะมาจะมาจะมา
อย่างคือไงกูบัด
โอ้ยหมอสิว่าตาบอดซะสิ
ต้องว่าดิ
คุณยายพูดอะไรคะ
ยายบอกภาษาญี่ปุ่นกว่า
มาตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
อืม
ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
ค่ะ
คุณยายพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นด้วย
ป้องเอาคือจังตีไก่เนาะ
ไก่เฮ้ย
ยายบอกปีกอยู่ญี่ปุ่น
พูดให้หมอฟังสิคะอยากฟังจังเลยค่ะ
อีจะมาตัก
เอาว่าเป็นยังไง
อีจะมาตักจะมาตัก
โอ้
อีจะมาตัก
โทษโทษโทษ
อีซูมิซิ
เออ
อี อี
แหมคุณยายนี่ขี้เล่นจังเลยนะคะ
ใครอยู่บนลิงชี
คุณหมอ ขอยาดมเนี่ย
ไม่อย่าง
ตกใจน้ำยิ้มฝ่าย
ตกเก่งยังครับปู่
จักอยากเออมีด้วย
อะไรยายเป็นนางสนุกอยากอายคุณ
คุณยายไปรอรับยาเลยนะคะ
จ้าแม่งเบิดวันนาภาคนี่น้องหัวหล่อแล้ว
ยัง
นะสาวผมบอกปฏิพี่ไฟค่ะจะมาเนี่ย
โอ้ย
ไม่ยังบัด
แล้วมากูน่าอีแสนสวยมันอ้วนอัวหมอเว้ย
นั่น
จ้าก็บอกภาษาอย่างกับหมอโนโนเนี่ยเนี่ยวันหนึ่งกูก็พอรับได้อยู่ดอกกูรับบ่ได้แต่แต่วัน
มึงหุบปากไปเลยอีวันนรก
นั่น
มึงอย่ามาว่ากูเด้ออีสางเสริง
เสริมสาง
บัว
เฮ้ย
อยากพูดกับพูดไม่ถูก
จากว่ากับว่าว่าเป็นคุณยายคนต่อไป
คุณยายแหลมค่ะ
คุณยายแหลม
เดี๋ยวจะได้แข่งขันกันแล้ว
ยายแหลม
จะได้
หมอเขาเรียกชื่อมึงไม่ได้ยินนี่
เอากูดิตีซื้อแหลม โอ้นางโดดไหลกูก็ลืมซื้อ
แม่นแล้วมึงหลับ
อันที่น้องขาอยู่โรงเรียนน้ำกัดต้องเป็นเด็กหน่อยอยู่ในโรงเรียนอีนี่ละปึกก็มูในห้อง
เอาจิ้มไปปึ๊กได้ยังไงมันเอาผัวแต่ปสองน่ะ
เกี่ยวกับเอาผัวมาตั้งปึกนิสัยมันตั้งปึก
เว้ย ผู้บ่พึกกันนะ
เป็นหยัง
เอารองเท้าขึ้นสั่ง
ปอบอย่าว่ากัน
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณยายแหลมเป็นอะไรคะนี่เดินกระเพกกระเพกเลย
เจ็บตีนจ้า
เป็น
ก่อนจับมือจากบาทก่อนโอ๊ย
เป็นอะไรคะ
ยากวะ ตีนบาดจ้ะ
ทำไมถึงบาดคะยาย
เหยียบตอปอ
เอา
คุณยาย
จ้า
คุณยายมาหาหมอนะคะ
จ้า
คุณยายไม่จำเป็นต้องใช้คำย่อนะคะ ถ้าคุณยายเหยียบตะปูก็บอกเหยียบตะปูมาเลยนะคะ ไม่ต้องย่อแล้วค่ะคุณหมอไม่เข้าใจนะ
โอ้ยหมอเอ้ยสันไม่ได้เหยียบตะปูสันเหยียบตอปอจริงๆตอปอจะตอปอไม่ได้เหยียบตะปู
ไม่ต้องย่อค่ะคุณยาย
ไม่ได้ย่อได้แย่หรอกจ้าตอปอจริงๆนั่นแหละจ้า
โอ้ยจะเป็นหมอบ่เข้าใจเนาะ
เข้าใจจังไหนดิ
เหยียบน้ำก็ว่าเหยียบน้ำเหยียบไม้ก็ว่าเหยียบไม้เหยียบเหล็กก็ว่าเหยียบเหล็กเหยียบหินก็ว่าเหยียบหินอันนี้ตอปอตอปอตอปอไปจูจักแล้วหัวปอดอยู่
ไม่ต้องย่อนะ
อืม
มันไม่ได้เหยียบไม้ไม่ได้เหยียบเหล็กไม่ได้เหยียบตะปูมันเหยียบตอปออีหลี
อ้าว
อันปอเขาตัดไปแซ่น้ำมันตัวแหลมๆแล้วกูไปเหยียบมันน่ะนะ มึงจักตีปอ แล้วเข้าไปเฮ็ดเสียงเฮ็ดข้าวนั่น
เออ
นะแม่มันผูกคอตายนั่นน่ะ
เออ
อันนี้ยอดมันมีอยู่ต่อปอนั่นน่ะ
ยอดเป็นหยังล่ะ
เตะปาก
โอ้
สร้างมา
เด็ดขาดอารมณ์
โอ้ยเว้ย
มึงจักปอว่านี่จะไปยุใส
ขอคุณ ขอคุณหมอดูแผลหน่อยนะคะ
ตามดวกเลยจ้า
อุ้ยตามดวกพะนะ
โอ้ไทย
แผลลึกนะคะคุณยาย
เลิกทำน้ำบาดาลบ่จ้า
ว้า ว้าแล้วมันคือ
ทีมตัวฝ่ามือนี่ไม่แพ้ลึกทำนาบาดาลเลย
ไม่ใช่ คือว่าคุณหมอจะแนะนำว่าคุณยายต้องระวังไม่ให้แผลโดนน้ำนะคะ
ถึงน้ำเป็นยังละจ้า
มันจะเปียกค่ะ
โอ้ยอีหมอใหญ่เอ้ยมันกับเปียกกันละถึงน้ำฮะน่ะ
เอากูก็ว่าถือกันตัว
ไม่ใช่ ต้องไม่ให้โดนน้ำและต้องรักษาความสะอาดด้วยนะคะ
จ้า
ไม่งั้นแผลคุณยายจะเป็นบาดทะยักได้นะ
จ้าจ้า
คุณยายแหลมไปรับยาเลยค่ะ
ไปรับซ่องเจ็ดน้ำมูหมดจ้า
ว้าว มันจะได้ใช่อะ มันก็แบบปืนที่หลีเนี่ย
หมอก็บอลมาไปใส่ไปไปช่องเจ็ดปุ่นที่ได้ไปตายช่องเจ็ดปุ่นอยู่เลย
โอ้ยกูคนมักมวยเนาะ อยู่บ้านว่าไปใส่ได้ไปให้ปะหน้ากูนั่งเธอเบิ้งมวยลูกเดียว
มันปืนกันแกหมอยังว่าจะได้เห็นเป็นช่องนี้ไอ้ช่องเกตบอกอ่ะ
ไปดูไม่นะกู
อยากวางมวยเลยนะ
เตะเยาะเย้ยกู ลูกไปหยังอีนั่นน่ะ
กูไม่อยากกินโปรตีน
มวนแต่ตีเยาะเย้ยคนฮะ ฮะ มันเป็นยังไง ว้ายกูแห้งหงุดหงิดอยู่เนี่ย
ห่วย
อ้าวงุดยิดยังอยู่นี่
หงุดหงิดทางเพศนี่ละ
โอ้
ชื่อไว้ว่าเนี่ย
โอ้
เอามันสิผิดกันก่อนเด้